สวัสดีครับพี่น้องโอ้ยอันกระจกมาไล่แท้พี่น้อง ผู้รับชมรับฟังครับทางช่องตามห้อยอารยธรรมนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ สำนักงานหมอลำ อ่าหมอลำเพลินโล่รางวัลพระราชทานนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องเอ๋ยมาถึงแล้วมาถึงแล้วนะครับอาจารย์สุนชัยสวัสดีครับผมบอส
สวัส
บอสใหญ่บอส บอส
สวัสฮะ
สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับวางใด
ตอนนี้เราอยู่ที่
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอานะครับพี่น้อง วันนี้เราจะมาร่วมบุญทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อาจารย์แม็กกี้
ฮะ
กินข้าวไปครับนั่น กินข้าวไป
ยังครับ
บ่ทันได้กินบ่
เขาก็ตื่น
สิสิไปไสมื้อนี้
ไปแห่น้ำเพิ่นครับ
แห่บุญกฐินเนาะ
แม่นครับ
นี่อาจารย์แม็กกี้มือคีย์บอร์ดครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ช่องปู่สนชัยแมันบ่เนี่ย
แม่นแม่นครับแม่น ครับ
อืมจำเสียงได้
ติเจ้าคือรู้เจ้าจำเสียงข้อยได้บ่
ครับ
อ๋อเคยเบิ่งอยู่บ่ช่องอาจารย์สุนชัย
ตามฮอยอารยธรรม
เออเนี่ยบ่ธรรมดาเด้ติดตามเด้พี่น้องครับเอ้า โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต
ไลฟ์สดป่ะครับนี่
อันถ่ายคลิปครับผมครับ
อ๋อ ครับครับ
อ่า พี่น้องนะครับไป อาจารย์สุนชัยไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ นะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ สวัสดีครับ
ไปนับร่วมกันก็ตรงนี้
ครับ สวัสดีครับอาจารย์
อาจารย์ครับ
หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องอาดอ่อนซ่อนตนเงิน เพิ่นนับเงินอยู่ครับ โดมใหม่นะครับโดมใหม่ โดมใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
เออ
เอา ครับ
เอาเฮา
ต่อยอด
เอออันนี้เฮาเฮา อันนี้เอาอยู่ร่วมตัวนี้เขามานับพร้อมกันเหมือนบ่เนี่ย นับออกแต่ละต้นหรือจังได
นับออกแต่ละต้นก่อน
นับหาหมื่นนะปู
ที่
เฮ็ดเป็นต้นละหาหมื่น
ต้นละหาหมื่นเอาจังค่อยไปนับว่าซั่นแหละนับเฮานับร่วมกันหลายๆ
อันนี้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 
อืม
ขอเต็มหมื่นหนึ่ง
ของไผเนี่ยเออดีดีดี ดีใช่อยู่ เฮานับให้มันร่วมกันหมดแล้วก็เฮาเฮ็ดเป็นสองหมื่น
ต้นต้นใหญ่ต้นใหญ่เฮ็ดอันคนละอันเลยครับแต่ว่าต้นน้อยผู้ใดอ่ะกองไฟกองมันมาแล้วก็คือรวมยอดเลย
เออ นับ ร่วมยอด
อันนี้นางเอกสุสายใยครับผม
พอดีของเฮามันของเฮาเนี่ยมันร่วมร่วมกันซ้ำ
ของเรา เอาอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวจะเอาอย่าฟ้าวเอาไปใส่ เอาออกมาซะก่อนเงินที่อันนั้น เดี๋ยวเราจั่ง อั่น นับใส่ทีหลัง
มันมันสิได้ครับพอดีครับ
อย่าเพิ่ง
มันสิได้ฮู้อันนั้นเรื่องจังไดมันมันสิได้ฮู้แต่ละต้นแต่ละต้น
แมนครับ หูแล้วเขาถอดออกแล้วครับอาจารย์คือเขาถอดเราแม่นนับแล้วเห็นว่ากำลังนับนับแล้วก็เสียไม่แล้ว
เด้ เราเสียบนับแล้วเสียบไหม
แมนครับเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเรียบร้อยผมกำลังเสียไม่มันอันนี้กับวัดเต้าหู้จำนวนครับอันนี้มาร่วมกันมาเป็นเรื่องหลัก
เอาเอาตัวยอดมาร่วมกัน
แมนครับมันร่วมกันแล้วเขาจังแบ่งสรรปันส่วน
เออ อันนี้อันนี้นี่ของกันมันอยู่นี่
ของอาจารย์ตัวไหน
อยู่นี่เท่าไหร่ล่ะ
บ่ทันได้นับครับบ่ทันได้นับอยู่ในหั้นแม่นครับ
มันอยู่นี่ก็สิประมาณจัก
เจ้า เจ้าก็เอาไม้นี่เดะ ไม้ ไม้เสียบใส่ก็ได้ ไม้ทางหลัง
ไม่อยู่ไส
นี่แหมทางหลังเสียบใส่
มีไม่อยู่ไส เอา ไปเสียบพุ่นเนาะ เอา
ก็นี่คือมีกินเนาะ
ไปเสียบทั้งพุ่นเลย เอาฝากมันเนี่ยเอาฝากของ ฝากของเอาไปฝากของอาจารย์แล้วไปเสียบ
ครับพี่น้องนะครับ ร่วมกฐินกับทีมงานหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง
ไปเสียบแล้วก็นับพร้อมกัน
ครับ
อืม
ครับ
จ้า
ครับพี่ต้อยครับ
อ้อ
โอ้
สามสิบ
สวยค่ะ
โอ้อันนี้มันคือ อันนี้มันคือดกแท้เนี่ย ต่อยอดเดียว
โลกอยู่อาจารย์อัน
เออบัดนี้
อันนี้เงี้ยอันงัดออกไปอัน
อาจจะ
เสียบไม้นับก่อนครับ
เอออ่า
โอ้ มีแต่ต้นดกดกเนาะ
มีแต่ต้นดกๆเนาะ
<laughs> เอฟ ซี หลายหม้อง นะครับ เอาอาจารย์สนชัยเว้ากับพี่น้องจักหน่อย
ครับ แต่ว่าเฮาเฮาเฮาไปเนี่ยเฮาทอดวัดกฐินก่อน
ครับกฐินก่อนครับ
นัดเพิ่นเพิ่นนัดเฮาไปจักโมงเนี่ย
นี่นั่นแล้วครับนี่ก็คืออาจารย์เราทาคือเดียวทาเฮาดูนี่
เออ
กันผมกับทาอาจารย์แล้ว
ของแห้งนี่นี่บ่ได้กินข้าว
ไปนับนับเสร็จแล้วเฮาก็ไปเลยทีนี้
ว่า แมนครับ
แล้วบัดนี้พระป้าใส่ต้นเท่าไหร่
เอกครับพ่อใหญ่วือกาวาคือวัดสามวัดวัดละหาหมื่น
โอ
หลังนั้นเหลือจะได้ใส่กฐินใหญ่เบิดเลย
้ โอ้สามวันนี่คือผ้าป่าเป็นสี่ตัวนี้
ครับสามวัดนี่คือผาป่าสี่วัดแล้ววัดแพง
สี่วัดด้วยนี่
เบิดสุวัดแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นสี่ด้วยบัดนี้
สี่วัดติ
เอาบอกว่าสามมันบ่แม่นเป็นสี่เด้บัดนี้
สี่วัดครับ
โอ
สี่
้
นั่น
บัดนี้มันมันสิเป็นผ้าป่าเนาะ
สามวัดนี่เป็นผ้าป่า
โอ้
คือยอดที่เหลือก็คือยกเป็นองค์ของกฐินเลยครับ
มอบให้อังเปาอังเปาเป็นผู้นับเรื่อง มีทั้งหมดทั้ง
ก็ ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายกฐินเด้เนาะ
แม่น
มื้อลอยกระทงแต่ว่ามื้อพุ่นละมื้อสุดท้ายแต่ว่าเฮาสิเป็นมื้อ
มือสุดท้ายแต่
เบิดไปเบิดไป
สุดท้ายเฮา
แม่นคือมือ
บ้านหักผู้ใดผู้นี้เบิดไปมาดิ
มือถวายคือมืออื่นมือสุดสุดดี
เออ
วันเพ็ญเดือนสิบสอง
แม่นสิบสองคือมื้อสุดท้ายนะครับมื้อทั้งไปลอยกระทง
อืม
มื้อนี้เฮาปิดยอดเดี๋ยวเช็คซะก่อนนะครับเช็คเช็คแต่ว่าผ้าป่าคือสิเป็นวัดละห้าหมื่นเนาะ
ครับผม
สามวัดก็เป็นแสนห้า
สามวัด แสนห้า
เหลือจากนั้นก็เป็นของกฐิน
กฐินยกให้กฐินหมดเลย
เออ เอาอันนี้คือการแบ่งสรรปันส่วนอยู่นี่เพื่อที่จะบ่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 ให้มันเป็นแบบภาพ
ครับ
แม่นครับ
ที่บ่ดี
คือบ่มีควบนั้นควบนี้
เออบ่บ่ต้องไปแย่งกันแย่งกันเหนียวไป
อืมให้ให้ได้เพราะ
ครับ
อะไรนี่
เพราะว่าวัดอั่น
คือแบ่งสรรปันส่วนเรียบร้อยเลย
บ้านบ้านนี้มันมีจักวัดครับพ่อ มีทั้งเบิด
สี่
มีอยู่สี่ครับสี่วัด
อ๋อสี่วัด ให้ได้เท่ากันเทิงเบิด
ก็ร่วมกับบ้านน้อยเฮานำ
อ๋อ ครับ ๆ
คือบ้านน้อยบ้านหมู่สี่นี่สถานที่ตรงนี้
อืม ครับผม
พี่ไหมเรียกพี่ไหมเรียกพี่มัดมาเสียบดอกช่วยกันเร็ว
วัดป่าวัดกลางวัดใต้
ครับ
กับวัดบ้านน้อย
เรียกพี่มัดมาเสียบต้นดอกมาช่วยกัน
อืม เราต้องจัดสรรปันส่วนให้เท่ากัน
เออเพราะว่าเฮา
จั่งสิบ่มีข้อครหา
แม่นผู้ใดไปต่อยอดไว้ได้กันยังค่อยไปต่อเติมเอา
อา ครับ
อ่าเอาโอเค
อืม
อ่าเดี๋ยวเฮาเตรียมเตรียมของเฮาก่อนเพื่อที่จะไปนั่นกฐินซับกฐินสามัคคี
นะครับพี่น้อง โอเคนะครับผม ครับ